ตอนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยน
ครับ
รัฐบาล อนาคตประเทศไทยช่วงนี้โดนหนักหนาสาหัสมากในทุกๆเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง การทหารเรื่องของอธิปไตย ในฐานะที่ท่านชวนเป็นปูชนียบุคคลท่านหนึ่ง
ขอบคุณมากหนูอย่าเพิ่งเป็นปูเลย
โจ ปูค่ะปูค่ะท่านคะ
อย่าเพิ่งเป็นปูอย่าเพิ่งเป็นชะนีเลย
โจไปไม่เป็นเลยมุก มุกท่าน
เอาเป็นนักการเมืองธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเพราะว่าอยากเป็นนักการเมืองแล้วก็ได้เป็นแล้วก็ยึด
ปูกับชนี ค่ะค่ะ
ความซื่อตรงสุจริตเป็นที่ตั้งมาตลอดชีวิต
ค่ะ
บาทเดียวต้องซื้อเสียงก็จะไม่เอา
เหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านตอนนั้นโจจำได้เลยโจดูทีวีนะคะแล้วท่านชวนก็อยู่ตรงนั้นก็คือเป็นวันที่4ธันวาคมใช่ไหมคะ
ไม่เป็นครับ ครับ
แล้วก็ปีนั้นเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงบอกว่าเนี่ยสมถะสจนนะอยู่บ้านเดิม <laughs> อะไรนะซอยโจจำได้แม่นเลยค่ะประโยคนั้นนะแล้ว
ในหลวง
ท่านชวนก็นั่งขำ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ
ท่านเมตตามากนะ
ใช่ค่ะท่านเมตตามาก
ในหลวงท่า น ให้กำลังใจคนสุจริตคนซื่อตรงสุจริตนะ พอเรามาเส้นทางอย่างนี้หนูมาเป็นนักการเมือง ไม่ได้มาเพื่อความร่ำรวยและผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหม3 ปีเป็นพลเรือนคนที่2นะแล้วเมื่อวันที่ผมพ้นตำแหน่งนะปลัดกระทรวง ท่านเอาหนังสือมาให้เซ็นรับเงินราชการลับ ที่ผมใช้ไม่หมดนะ เหลืออยู่7 ล้านห้า เพราะผมไม่ใช้หนูผมดูว่าเงินราชการลับ
สมัยนั้นนะ
เขาใช้เพื่ออะไรใครไม่ว่าสำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีเนี่ยกินอาหารเที่ยงแล้วใช้เงินราชการลับผมบอกว่าทำไม ก็กลัวความลับจะรู้หรือว่ากินไข่เค็มหรือไข่ดองอะไรเงี้ยทำไมต้องไปใช้ราชการลับผมเลยไม่ให้ใช้เงินราชการลับผมก็เลยใช้เช่นวันนี้วันกองทัพบกท่านผู้การทหารบกก็มาบอกเชิญท่านรัฐมนตรีไปร่วมงาน ผมก็ให้ไป100,000 จัดงานแสนวันนี้วันกองทัพเรือจัดเล็กๆ50,000ไปเยี่ยมแม่บ้านทหารหม้อข้าวหม้อแกงไม่เรียบร้อยเลยขอ 2-3 หมื่นโอเคช่วยอันนี้คือสิ่งที่ช่วยแต่ว่าไอ้ชนิดไปใช้สิ้นเปลืองออกไปใช้ส่วนตัว ผมไม่เอา ในที่สุดผมก็เลยเหลือ7 ล้านห้า 7 ล้านห้าในที่สุดปลัดกระทรวงให้ผมเซ็น ผมบอกปลัดผมขอคืนนะปลัดตกใจเลยอันนี้เงินท่านผมบอกผมรู้ เพราะผมเข้ามาเนี่ยการรับ ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย เขาเบิกไปหมดแล้ว ผมเข้ามาในศูนย์นะไม่มีการรับเหลืออยู่ผมรู้แต่ว่าผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มาจากสายการเมืองท่านปลัดผมไม่ได้มาจากสายทหารดังนั้นผมก็ลับหลังหรือต่อหน้าชาวบ้านผมต้องซื่อตรง เงินนี้เป็นเงินในการรับที่ผมใช้ไม่หมดผมขอคืนไปดูระเบียบมา คืนยังไงปลัดก็มารายงานไม่มีระเบียบคืน
อ๋อ ท่านงง ไม่มีใครคืนมาก่อน
ในที่สุดผมบอกปลัดเอานี้ให้กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสมานปลัดกองบัญชาการสูงสุด5หน่วยงานหน่วยงานละล้านห้า7 ล้านห้าพอดีเลย
อืม
ครับเดี๋ยวนี้ยังมีบางหน่วยงานส่งมาเลยเงินในการรับที่ท่านให้ไว้นั้นยังเหลือดอกเท่านี้ต้นเท่านี้ยังมีบางหน่วยงานแจ้งมาเลยครับ
อ๋อค่ะ
ที่จริงก็ควรจะใช้ไปหมดแล้วแต่ว่าหวังว่าเขาไปใช้เพื่อประโยชน์ในการช่วยเหลือ เช่นลูกหลานหรือ อะไรจำเป็นทหารชั้นผู้น้อยอะไรที่จำเป็นครับนี่คือสิ่งที่ตั้งมั่น